เจริญพรทุกท่าน ที่จริงแล้ว ธรรมะไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก มันยากตรงที่เราไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง เราก็เลยคิดเอาเองว่าการปฏิบัติธรรมต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ ส่วนมากก็คิดว่าถ้าจะปฏิบัติธรรมต้องนั่งสมาธิต้องเดินจงกรมมากๆอันนั้นมันเปลือกของการปฏิบัตินะการปฏิบัติจริงๆปฏิบัติกันที่ใจ อย่างเราเดินจงกรมสวยนะใจเราไม่ถูก วางจิตมันไม่ถูกมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมันเดินสวยอย่างเดียว หรือนั่งได้นานก็ทรมานตัวเองไปอย่างนั้นเอง แต่ถ้าเรารู้หลักของการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไร นี่หลวงพ่อเมื่อกี้เดินเข้ามาก็ดูว่าเขาจะเทศเรื่องอะไร ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข เรื่องความสุขนะถ้าเรียนกับหลวงพ่อแล้วจะมีความสุข คนที่เคยเรียนกับหลวงพ่อมานะจะเป็นพยานให้ ได้เลยว่า ถ้าฝึกอยู่กับหลวงพ่อนะบางคนเดือนสองเดือนเองชีวิตจิตใจเปลี่ยน เคยมีความทุกข์มากก็เหลือทุกข์น้อยเคยทุกข์นานก็เหลือทุกข์สั้นๆแต่ว่าลูกศิษย์หลวงพ่อยังไม่ถึงขั้นไม่ทุกข์เลย ยังมีทุกข์อยู่แต่ว่าทุกข์ไม่มากน้อยกว่าเก่า ชีวิตจิตใจนั้นเปลี่ยนไป คือใครๆก็อยากได้ความสุขนะตลอดชีวิตเราดิ้นรนหาความสุขมาตลอด ตั้งแต่เด็กๆเราก็ฝันไปคิดว่าถ้า เรียนหนังสือจบแล้วจะดีสบายตอนเป็นนักเรียนไม่สบายภาระเยอะถูกบังคับมากเงินก็ไม่มีจะใช้ ต้องขอผู้ใหญ่อะไร ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง งั้นถ้าเราเรียนจบได้มีงานมีการทำเราพึ่งตัวเองได้จะมีความสุข พอเรียนหนังสือจบนะก็เริ่มมีเงื่อนไขต่อไปอีก ต้องมีงานดีๆทำเงินเดือนเยอะๆถึงจะมีความสุขเงินเดือนนิดหน่อยไม่มีความสุขไม่พอใช้ แล้วก็ต้องมีครอบครัว มีครอบครัวแล้วก็ต้องมีลูก ลูกก็ต้องหน้าตาดีต้องฉลาด บางทีเราก็ลืมดูตัวเองนะว่าหน้าตาอย่างเราผลิตเด็กออกมาไงก็ไม่ฉลาดหรอก เนี่ยเรามีความสุขของเรานะมันอิงอาศัยมีเงื่อนไข อิงอาศัยเงื่อนไขต่างๆเยอะแยะเลย ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถึงจะมีความสุขนะ ต่อไปพอโตขึ้นมานะต้องมีตำแหน่งใหญ่ๆเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นอะไรเงี้ยถึงจะดี มีตำแหน่งแล้วนะก็ยังอยาก ต้องมีชีวิตยืนยาวอีก ได้ครองตำแหน่งนานๆได้ยิ่งดี มีสุขภาพดีเนี่ยพออายุมากเข้านะความใฝ่ฝันถ้าสุขภาพดีจะมีความสุข พอแก่มากๆเจ็บมากๆนั้นก็มีแต่คำว่าถ้าอย่างนี้จะมีความสุขถ้าอย่างนี้จะมีความสุขมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งโตจนกระทั่งแก่นะมันก็ยังมีคำว่าถ้าอยู่อีกอะ ตอนวันไหนแก่มากแล้วนะวันไหนไม่เจ็บไม่ป่วยก็จะมีความสุขมีเงื่อนไข ความสุขนั้นมีเงื่อนไขตลอดเลย นี่ทำยังไงเราจะสามารถมีความสุขแบบไม่มีเงื่อนไข มีความสุขได้อย่างแท้จริง ศัตรูของความสุขก็คือความทุกข์นั่นแหละ ถ้าเราสามารถถอนความทุกข์ออกไปได้ ความสุขมันก็เกิดอัตโนมัติ นี่ไม่ได้พูดสำนวนโวหารนะเป็นเรื่องจริงเลยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเที่ยวหาความสุข เพราะหาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้หรอก แต่ท่านสอนให้เราถอนความทุกข์ออกจากใจเรา อย่างถ้าเราดู อะไรบ้างที่เป็นความทุกข์ ถ้าเราจะถอนความทุกข์ออกจากใจเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์การประสบสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ การที่อยากแล้วไม่ได้อย่างที่อยากเป็นทุกข์นี่คือความทุกข์ทั้งหลายแหละ นี่เราจะถอนความทุกข์ออกไปได้ยังไงถอนความแก่ได้ไหมถอนไม่ได้ถอนความเจ็บได้ไหมถอนไม่ได้ถอนความตายได้ไหมก็ถอนไม่ได้ หรือ การที่เราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักจากสิ่งที่เรารักเนี่ย เราก็เลือกไม่ได้อีกมันจะพลัดพรากเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ อย่างเรารักกันอยู่ดีๆคนหนึ่งตายปุบปับไปก็มี หรือตัวเราเองเรารักตัวเองที่สุดนะถึงเวลาไปตรวจร่างกายประจำปีเป็นมะเร็งตายแล้วนะ คือเราพร้อมที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักจากคนที่เรารัก ถึงยังไงก็ต้องพลัดพราก ถึงจะอยู่กันรักกันแค่ไหนก็ตามถึงวันหนึ่งก็ต้องพลัดพราก ไม่จากเป็นก็จากตาย หรือเราจะห้ามว่า อย่าเจอสิ่งที่ไม่ชอบนะจงเจอแต่คนที่ชอบเราก็สั่งไม่ได้ หรือเราตั้งใจว่าถ้ามีความอยากเกิดขึ้นนะเราสนองความอยากได้ทุกคราวก็เป็นไปไม่ได้เพราะความอยากของเราเพิ่มขึ้นตลอดเวลา เห็นแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ดูแล้วความทุกข์นะมันห้ามไม่ได้ แก่ก็ห้ามไม่ได้เจ็บก็ห้ามไม่ได้จะตายก็ห้ามไม่ได้ จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักจะเจอสิ่งที่ไม่รัก จะไม่สมหวัง ล้วนแต่ห้ามไม่ได้แล้วมันจะถอนความทุกข์ออกจากใจได้ยังไง ตรงนี้เป็นศาสตร์ที่พวกเราควรจะเรียนรู้ เป็นศาสตร์ถ้าพวกเราเรียนรู้ศาสตร์อันนี้แล้วเราจะถอนความทุกข์ออกได้ แม้กระทั่งแก่ก็ไม่ทุกข์นะแม้จะเจ็บก็ไม่ทุกข์แม้จะตายก็ไม่ทุกข์คนที่เรารักใคร่ผูกพันอยู่วันหนึ่งจากไปก็ไม่ทุกข์นะ หรือบ้านเราอยู่ของเราดีๆอยู่ๆมีโรงงานมาตั้ง ใจมันยังไม่ทุกข์เลย เจอสิ่งที่ไม่ชอบใจใจก็ไม่ทุกข์ เนี่ยเราสามารถฝึกได้ ความทุกข์ทางจิตใจเนี่ยมันเกิดจากการที่ใจเนี่ยยอมรับความจริงที่กำลังเป็นอยู่ไม่ได้ ยอมรับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ไม่ได้ อย่างร่างกายเราแก่เรายอมรับไม่ได้ว่าร่างกายต้องแก่ เราก็เลยกลุ้มใจ พวกเรานึกถึงผมหงอกเส้นแรกได้ไหมใครมีผมหงอกแล้วบ้างยกมือสิมีไหม โอ้เกือบทั้งห้องนะ ใครมีตีนกาแล้วบ้าง ยกมือสิโอ้เยอะเหมือนกัน นึกออกไหมตอนผมหงอกเส้นแรกที่เราเห็นนะ รู้สึกยังไง สดชื่นหัวงอกแล้ว อยู่มาจนอาวุโสแล้ว ผมหงอกเส้นแรกหรือตีนกาอันแรกเนี่ยเจ็บปวดมากนะ ทำไมเจ็บปวดมากเรายังไม่อยากแก่ แต่สัญญาณของความแก่มาถึงแล้ว ถ้าคนอินเดียรุ่นโบราณ ถ้าพอเริ่มผมหงอกนะ ก็จะต้องออกจากบ้าน ออกไปปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเข้าใจหลักธรรมแล้วก็กลับมาเผยแพร่ต่อนี่เป็นวงจรชีวิตของเขา อันนั้นเขาจะให้ยอมรับได้นะ แก่แล้วก็มีเส้นทางเดินของคนแก่อะไรอย่างนี้ ของเราเนี่ยพอผมหงอกเรายอมรับไม่ได้เราก็กลุ้มใจนะ ตีนกาขึ้นยอมรับไม่ได้ก็กลุ้มใจไม่แก่ หรือเจ็บไข้ไม่สบาย เคยไหมกลุ้มใจโมโหตัวเองทำไมขี้โรคจัง โมโห ยอมรับความจริงไม่ได้ว่ามันจะต้องป่วย ยอมรับความจริงไม่ได้ว่าจะต้องตาย กลุ้มใจมากอย่างบางคนตรวจร่างกายแล้วหมอรู้เลยอยู่ได้ไม่นาน ลบแล้วหมอบอกเธอเป็นอะไรบอกเธอ หมอบอกเรื่องจริงนะอยู่ไม่ถึงที่หมอบอกอีกตกใจนะ ยอมรับไม่ได้ หรืออย่างเรายอมรับไม่ได้ว่าคนที่เรารักเนี่ยวันหนึ่งต้องจากไป หรือเราต้องจากเข้าไป ยังไงก็ต้องจาก นะถึงจะรักกันมากนะไม่จากเป็นก็จากตาย ไม่เขาตายก็เราตายยังไงก็จาก เนี่ยพอเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักจากคนที่เรารักเราก็กลุ้มใจเสียใจ เรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าในชีวิตเราเนี่ยต้องเจอสิ่งที่ไม่ชอบบ้างมันจะสมหวังอะไรตลอดเวลา ถ้าเรายอมรับไม่ได้มันก็ทุกข์ใจ งั้นถ้าเมื่อไหร่นะเรายอมรับความจริงได้ว่าเป็นธรรมดา ที่เราต้องแก่เป็นธรรมดาที่เราต้องเจ็บเป็นธรรมดาที่เราต้องตาย เป็นธรรมดาที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ที่คนที่รักเป็นธรรมดาที่เราต้องเจอสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจ เป็นธรรมดาที่เราต้องผิดหวัง ผิดหวังบ้างไม่ใช่หวังอะไรก็ได้อย่างที่หวังทุกสิ่งทุกอย่าง การที่เราเห็นความเป็นธรรมดานี่แหละธรรมดานี่แหละคือคำว่าธรรมะ ถ้าเราเห็นธรรมะคือเห็นความเป็นธรรมดา ธรรมดาว่าอะไรว่าร่างกายนี้ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่ธรรมดาของกาย ธรรมดาของจิตใจก็คือ สมหวังบ้างผิดหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดา อย่างการพลัดพรากจากสิ่งที่รักเนี่ยเป็นทุกข์ทางกายหรือทางใจ ทางกายหรือใจ เนี่ยเราอยู่สองคนแล้วพลัดพรากไปทุกข์กายหรือใจ ทุกข์ใจทุกข์เป็นทุกข์ทางใจ การที่เจอสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจเป็นทุกข์ทางใจใช่ไหมความไม่สมหวังเป็นทุกข์ทางใจ งั้นความทุกข์มันมีสองซีกนะทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ ถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่ากายนี้มันจะต้องทุกข์ใจนี้มันจะต้องทุกข์นะเราจะกลุ้มใจ การที่ปฏิเสธความจริงนั่นแหละ นำความทุกข์มาให้อย่างมากมายเลย บางทียังไม่ทันจะพลัดพรากจากสิ่งที่รักเลย คิดล่วงหน้า เอ๊ะแฟนเรานอกใจเราหรือเปล่าเคยไหมใครเคยคิดอย่างนี้ไหมสงสัย แค่สงสัยก็เป็นทุกข์แล้วนะยังไม่ทันจะพลัดพรากเลยแค่สงสัยว่ามันนอกใจเราแค่นี้ ก็เป็นทุกข์แล้ว ใจมันยอมรับไม่ได้ นี่การที่จะมาฝึกให้ใจยอมรับความจริงได้ใจยอมรับธรรมะได้ ธรรมะเป็นความจริง ความจริงของกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายความจริงของจิตใจนะ ต้องมีการพลัดพรากจากสิ่งที่รักบ้าง ต้องเจอสิ่งที่ไม่รักบ้างต้องผิดหวังบ้าง ทำอย่างไรใจเราจะยอมรับความจริงได้ อันนี้แหละคือศาสตร์ ที่เราจะมาฝึกให้ใจฉลาด การมาฝึกให้ใจฉลาดให้ใจยอมรับความจริงเข้าถึงความจริงได้นี่แหละที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่การฝึกให้ตัวเองผิดมนุษย์มนา บางคนนะคิดว่าวาดภาพเอาไว้พระอรหันต์เนี่ย จะยิ้มยังไม่ได้เลยนะ ยิ้มถือว่าโลภ หน้าบึ้งก็ไม่ได้โกรธวางหน้ายากมากเลยนะพระอรหันต์ในความคิดของบางคนเนี่ย หันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้ว่าโลภอยากดู มันเหมือนหุ่นยนต์มากกว่ามนุษย์นะ วาดภาพเอาเอง มันอยู่ที่ใจนะใจ ว่าใจนะเข้าใจความจริงหรือเปล่าถ้าใจเข้าใจความจริงยอมรับความจริงได้ใจก็ไม่ยึดถืออะไร ใจมันยังไม่ทุกข์ การที่ใจจะยอมรับความจริงได้นะมีทางเดียว พาใจให้เห็นความจริงบ่อยๆจิตใจเราเหมือนเด็กคนหนึ่ง เราทำเด็กเนี่ยให้ฉลาดไม่ได้เราสั่งให้เด็กฉลาดไม่ได้ แต่เราให้เด็กเรียนรู้ได้ อย่างเราจะบอกให้ลูกเราเก่งอยู่ๆก็บอกเธอจงเก่งมันไม่เก่งหรอก เราให้มันเรียนรู้ นี่บางคนก็เรียนรู้ได้เร็วนะบางคนก็เรียนรู้ได้ช้า การที่พาจิตใจให้เรียนรู้ความจริง ทำยังไงอันนี้แหละคือศาสตร์ที่อยากให้พวกเราได้เรียน ความจริงนั้นมันปรากฏอยู่ที่กายที่ใจนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เราละเลยที่จะคอยดูมัน ความจริงอยู่ที่กายที่ใจตลอดเวลาอย่างร่างกายเนี่ย มีความแก่เกิดขึ้นเนืองๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ดูยาก มีความเจ็บเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะเนืองๆเลย นั่งอยู่นานๆก็ทุกข์นะ มันปวดมันเมื่อยต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เดินนักนานๆก็ทุกข์อีกต้องไปนั่งนะ นั่งมากเดินมากเมื่อยนะไปนอนอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนอิริยาบถหนีความทุกข์ไปด้วย อย่างพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ดูที่ร่างกายให้ดีร่างกายจะมีความทุกข์เกิดขึ้นเนืองๆใครนั่งแล้วคันบ้างมีไหม คันแล้วเราทำไง เกา ที่ผ่านมาเนี่ย คันปุ๊บเกาปั๊บยังไม่ทันรู้เลยว่าคันนึกออกไหมมันกลบเกลื่อนความทุกข์ไปโดยอัตโนมัติแล้วยังไม่เคยเห็น ปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราไม่สามารถเห็นความจริงของกายของใจได้นะ ข้อที่หนึ่งก็คือการลืมกายลืมใจ เราลืมตัวเราเองข้อที่สองก็คือเราไปแทรกแซงกายแทรกแซงใจจนผิดความจริงเราก็เลยเห็นความจริงของมันไม่ได้ เนี่ยสองตัวนี้เองที่ทำให้เราเห็นความจริงของกายของใจไม่ได้ นะก็เลยทำให้เรายอมรับความจริงคือธรรมะที่เกิดขึ้นในกายในใจนี้ไม่ได้ พอยอมรับไม่ได้นะเราก็ไปใฝ่ฝันสิ่งซึ่งมันไม่เป็นจริง อย่างหวังจะไม่แก่หวังจะไม่เจ็บหวังจะไม่ตายหวังจะต้องสมหวังตลอดเวลา งั้นทางที่ดีนะเราต้องมา เรียนรู้ตัวเองให้ได้ มาเรียนรู้ความจริงของกายของใจให้ได้ จะเรียนรู้ความจริงของกายของใจให้ได้ขั้นแรกเลยต้องรู้สึกกายรู้สึกใจ คนทั่วๆไปในโลกนี้ไม่รู้สึกตัว ตื่นนอนมาก็คิดถึงคนอื่นคิดถึงสิ่งอื่น ร่างกายเป็นยังไงไม่สนใจจิตใจตัวเองเป็นไงไม่สนใจ พวกเราทุกคนนะรักตัวเองมากที่สุด รักกายรักใจนี่รักที่สุดนะแต่ละเลยมากที่สุดเลย เราสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นมากกว่าสนใจตัวเอง ต่อไปนี้นะพยายามย้อนกลับมานะรู้สึกตัวเองบ่อยๆร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกคอยรู้สึกตัวไว้ อย่าให้ใจลอยไป อย่างคนทั่วๆไปนะตื่นนอนมาใจก็เริ่มคิดนะ วันนี้วันอะไร คิดถึงวันนี้วันอะไรโอ้ยวันนี้วันจันทร์จะต้องไปทำงาน ตาลีตาลานลุกขึ้นมารีบไปทำงาน ก็จะต้องคิดถึงคนอื่นคิดถึงสิ่งอื่นตลอดเวลา ขับรถไปถูกคนเขาปาดหน้า เราดูอะไร ดูคนที่ปาด เราไม่ดูว่าใจกำลังโกรธเงี้ยงั้นเราละเลยที่จะดูตัวเองตลอดเวลาเลย เราชอบคิดถึงคนอื่นคิดถึงสิ่งอื่นสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นเราละเลยที่จะรู้สึกตัวเอง อย่างเวลาเราเห็นคนที่เราชอบหรือเห็นของที่อยากได้ เราสนใจอะไร สมมติเราไปเดินศูนย์การค้าเจอ iPhone 5 iPhone 6 อะไรสมมติ มีไหม iPhone iPhone 5 ใช่ไหม อยากได้ เวลาอยากได้ใจอยู่ที่ iPhone นึกออกไหม มันจะไม่เห็นว่าใจกำลังอยากได้ เนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้ตัวเอง เพราะใจของเราไปอยู่ข้างนอกสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นตลอด เดินสวนไปเห็นสาวงามเห็นนางงามเดินมาใจไปชอบเขาละ ไม่เห็นใจที่ชอบไปเห็นแต่สาวงาม เวลาไปไหนมาไหนนะ เจอรถชนกัน เคยเจอไหมรถชนกันเวลารถชนกันเราต้องทำไง ถ้ายังไกลๆอยู่ก็หงุดหงิดว่ารถติดใช่ไหม พอเข้าใกล้เราแหละทำให้รถติดเราต้องชะลอดูนะ เราดูอะไรเราดูรถชนกัน เราไม่ดูใจที่อยากจะดู ไม่ดูใจที่สยอง ดูไปด้วยกลัวไปด้วยบางคนนะว่ามันจะชนกันแรงแค่ไหนจะศพจะเละเทะไหมอีอีอีนะหลีตาดูคิดว่าน่ากลัวน้อยลง เป็นไหม สนใจอะไรสนใจของที่บนถนนนะไม่รู้ว่าใจตัวเองกำลังกลัวใจตัวเองกำลังสยดสยอง เนี่ยเราบอกเรารักตัวเองเราไม่เคยสนใจตัวเองสักที เราสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นตลอดเวลา ต่อไปนี้นะพยายามกลับมาสนใจตัวเอง ร่างกายเคลื่อนไหว คอยรู้สึกไปหัดรู้สึกอย่างร่างกายมันนั่งอยู่คอยรู้สึกต่อไปมันจะเห็นร่างกายนั่งอยู่ความทุกข์ก็มาตามบีบคั้นนั่งนานๆก็เมื่อยต้องขยับไปขยับมา หรือหายใจออกก็รู้สึกหายใจเข้าก็รู้สึกหายใจไปหายใจไปก็รู้สึกเลยนะว่าเราหายใจเพื่อหนีความทุกข์หายใจเข้ามากๆก็ทุกข์ต้องหายใจออก หายใจออกมากๆก็ทุกข์ก็ต้องหายใจเข้าลองดูซิลองหายใจให้ยาวที่สุดเลยดูซิทุกข์ไหม ทุกข์ไหมทุกข์ไหม หายใจเข้าได้ไม่ถึงนาที ทนไม่ไหวนะต้องรีบหายใจออก หายใจออกเพื่ออะไรเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจเข้า หายใจออกไปสักพักนึงก็ทุกข์อีกแล้วนะต้องรีบหายใจเข้าเพื่อแก้ทุกข์ของการหายใจออก เนี่ยร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์แต่เราไม่เคยเห็นเพราะเราไปเปลี่ยนอิริยาบถซะนะอย่างเปลี่ยนการหายใจเปลี่ยนอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เวลานอนเป็นทุกข์ไหม กลางคืนนอนขยับไหม พลิกไหม พลิกกี่ครั้ง ชักไม่แน่ใจ ปกติก็พลิก30 ครั้ง40 ครั้งประมาณนั้นแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนไม่ค่อยพลิกบางคนพลิกเยอะ ทำไมต้องพลิกตัวเพราะมันทุกข์ ที่ผ่านมาพอมันทุกข์ก็พลิกไปเลยไม่ทันรู้สึกตัว เนี่ยถ้าใจเราอยู่กับตัวเองนะเราจะเห็นไหมร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าใจมันแจ่มแจ้งนะว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ เวลาร่างกายจะตาย อะไรเป็นคนตาย ตัวทุกข์ตาย เวลาร่างกายเจ็บอะไรเจ็บ ตัวทุกข์เจ็บนะ